รีเมคมาหลายเวอร์ชันรอบนี้แค่เปลี่ยนชื่อใหม่ เปิดภาพภณณิชาหน่อยในละครสะใภ้สายสตรอง เลื่อนลงจอไปปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สะใภ้สายสตรองเป็นละครใหม่ของช่องสามที่ได้อ่านกรพจน์ผู้กำกับน้องใหม่อารมณ์ดีมาถ่ายทอดความสนุกและเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนจับตามองมากแค่เห็น list รายชื่อสามนักแสดงนำไม่ว่าจะเป็นดาราตัวแม่หน่อย-บุษกรกับบทบาทแม่สามีผู้พร้อมฟาดลูกสะใภ้อย่างณิชา-ณัฏฐณิชาเพื่อทวงภณ-ณวัสน์ลูกชายสุดที่รักในเรื่องคืนนำกลับมาเปลี่ยนชื่อใหม่จากละครสะใภ้ใจเด็ดนำแสดงโดยน้ำหวานกันนาพรและวุฒิอัศราวุธออกอากาศทางวิกหมอชิดเมื่อวิกสามพระรามสี่ได้ขอชื่อใหม่เป็นเรื่องสะใภ้สายสตรองสำหรับสะใภ้สายสตรองรังสรรค์ผลงานโดยคิงสมจริงคว้าพระเอกดาวรุ่งพุ่งแรงภณ-ณวัสน์ประกบคู่นางเอกหน้าหวานณิชา-ณัฏฐณิชารวมด้วยคุณแม่สามีสุดแซ่บหน่อย-บุษกรล่าสุด fitting เป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งถือว่าณิชาพลเป็นเคมีใหม่ที่ลงตัวมากๆและได้เห็นหน่อยในลุคสุดปังอีกด้วยแค่ภาพ fitting ยังน่าดูขนาดนี้ลงจอเมื่อไหร่สนุกแน่นอนซึ่งผ่านมาหนึ่งปีครึ่งแล้วแต่ทางบ้านยังไม่ได้รับชมแม้กระทั่งตัวอย่างเรามาฟังคอมเมนต์ของชาวโซเชียลที่มีต่อเรื่องนี้กันค่ะทีแรกเฉยๆแต่พอเห็นภาพ fitting พี่หน่อย-บุษกรความน่าดูเพิ่มมากขึ้นเป็นสิบเท่าเลยและยังมีพี่อ่ำอมรินทร์อีกน่าสนุกมากพลหล่อมากรอภาพ fitting อยู่นานสมการรอคอยนักแสดงดีงามมากรอติดตามเลยดูคลิปสีสันแล้วพลหล่อมากดีใจที่แม่พระเอกคือพี่หน่อยแล้วยังมีพี่อ่ำสมิธแพรพิชชาด้วยทำให้อยากกลับไปดูเวอร์ชั่นตุกดวงตามากเสียดายที่ YouTube ตอนนี้โดนลบไปแล้วแต่มีคนแคปภาพบางส่วนมาได้ส่วนตัวชอบบทเวอร์ชันนี้มากกว่านะครับหาไทยลีลาวดีกับคุณพิสายบดินดุกคือตลกจริงฮาจริงแถมแม่ตุกดวงตากับพ่อดุมชลิตนี่โคตระของโคตระฮาเลยขนาดเล่นบทที่แก่เกินวัยแม่ตุกตอนนั้นอายุสามสิบกว่าแต่ในบทบอกว่าอายุห้าสิบกว่าส่วนตัวอยากให้ทั้งสองท่านกลับมาเล่นบทเดิมมากกว่านะครับคุณหน่อยยังไม่ได้อ่ะดูดุมากกว่าดูตลกเวอร์ชั่นเก่าๆยังเป็นหนังและละครทำทีไรก็ปังเวอร์ชั่นใหม่นี่ดูทรงน่าจะปังไม่แพ้กันแต่เรื่องนี้บทจะเทไปทางฝ่ายหญิงมากกว่าความสนุกมันอยู่ที่แม่ผัวลูกสะใภ้ฟาดฟันกันนี่แหละพลสมกับเป็นเด็กปั้นคุณคิงและละครค่ายนี้ค่ายเดียวก็ห้าเรื่องแล้วคงยาวไปเรื่อยๆภณณิชาคือดีมากๆขอฉากฟินๆเยอะๆให้สมกับการรอคอยนะคะสำหรับคู่นี้สวยหล่อเคมีเข้ากันมากๆอยากดูจัง